ท่านผู้ฟังครับเพิ่นว่าคนดีเนี่ยบ่ได้ดีแต่กำเนิดคนชั่วก็บ่ได้เกิดจากท้องมากินบักพร้าวกินแต่เนื้อเหลือกะลา คนกับมาต่างกันนะท่านเอ้ย สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าครับผู้สาวผู้เฒ่าแม่ห้างน้อยก็พำกันมาอีกแล้วหนึ่งตัวเมียย้ายหักปดไม้ตีไว้ก็บ่ฟังดอกลูกไส้ลาเมื่อนคอนนะครับมาแต่บ้านกุดแฮดพุ่นละครับ บ้านเดิมก็อยู่กาฬสินธุ์คำดินดำน้ำชุ่มพุ่นละป่ากุมบ่อนคือแฉแจงหางบ้านพ่อใหญ่สีน้ำมาครับในรายการมุ่นมั่งดังเดิม เบ้าครับออกจอกแอกแจ๊กคอลอเคแลสู่พี่น้องฟังตามสไตล์พ่อใหญ่สีน้ำเนี่ยเรื่องฮีตเรื่องข้องเรื่องประเพณี เรื่องการนะครับเสียเคราะห์เรื่องการนะครับรับโศกเรื่องการนี่ครับเอาเว้ากันง่ายๆว่าสูตรขวัญอย่างต่างๆนี่ครับฮีตข้องประเพณีฮีตพ่อข้องแม่ฮีตไผ่ข้องเขยมื้อนี่ล่ะแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของวรรณกรรมอีสานเรื่องจำปาสี่ต้นอยู่เด้อเมื่อวานเนี่ยผมก็เว้ามาสู่พี่สู่น้องฟังนะครับนี่ก็ได้ มาเว้าถึงตอนนี้มาถึง จะกล่าวถึงที่วิตุนอัคคีใจบาปก่อนแล้วบาดนี้ นับแต่ขาอ่อนหน่อยบาเท้านออินนะครับ หลายวันใดขานิ่งใจดูที นัดนี้ซีอ่อนหน่อยเฮ้าขาใส่ยาวสัน จากสิมรณาตแล้วหรือยังเป็นอยู่ การกูจัดซ้ำขาไปเยี่ยมสืบดูกันนะเพิ่นว่า แต่นั่นอัคคีผู้ยิ่งพ่านใจบาปครับ บอกสวงใส่ไปเยี่ยมยาสวน สูจงไปดูน้อยกุมม่านทั้งสี่ป่านนี้มุดมอดเมียนตายแล้วฮือว่ายั่งแน่เด้ เมื่อนั่นแหละขาสวงใส่กะโดยอาเทวี โดยพันเปียงสวงถึงสวนกวง ท่าสีเข่าไปถึงขับจอมยาก่อยก้าวต้านท้ามถอยมวนหู ยาเอ้ยบัดนี้เทวีแก้วมีการใส่ฮอด ว่าให้เก็บดอกไม้ย่อขึ้นขับกราบถวาย ลานจึงลี่ล่าใหญ่โดยการค้ำอาจ ยั่วละหยาดใหญ่ถึงท่าหอดสวน สังไดแท่จอมคุ้นเท่ายา มาบ่เห็นขึ้นเฝ้าจอมเจ้าแม่เมืองนั่นเด้ว่าซั่น แต่นั่นยาก็ก้าวต้านจาต่อท่าสีแล้วบาดเนี่ย ดูล่าลานะครับห่างกายขอแจ้ง เดี๋ยวนี้มีการยุงหัวใจหลายอย่าง หลานจงเก็บดอกไม้เด้อ ไปขึ้นกราบทูลเพิ่นถอน อันว่ามาล่าดัวดวงปีไข่จีบมีมากหล่นล้วนกวงครับห่วงโลยเก็บเอาถอนหลานสาวของยาแต่ว่าต้นดอกไม้จำปาทั้งสี่นั่นหลานอย่าต้องของเฒ่ายาย่ายเด้อว่าสั้นเดียวบาด ยาหลักแพงเอาไว้ครับเหมือนตาสองหน่วยหลานเอ้ยอย่าไปต้อง แต่นั่นสาวสวงใส่ยินเถ่าสั่งความอันนี้ยาหวงไว้สันใดสีดขาด บ่ให้ต้องดอกไม้อยู่สวนนั่นเด้ ยากะก้าวต้านฝูงหมูท่าสีเพิ่นบอกว่าหน้ารี่เอ้ยจงฟังคำเถ่าอันว่ามาล่าต้นจำปานี่ทั้งซีนี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกสาวใส่นั่นนะ มาล่าต้นจำปาทั้งสี เพิ่นบอกว่าเป็นลูกน้อยนะครับกูเฒ่ายาย่ายเด้ ก็ดูแพ่งเลี้ยงบุตรตาทั้งสี่หลายขวบมือบาเท้าพะเล่าตายมรณาเมียนเป็นผีลากขาบกูญาเฒ่าก็เลยเมียนจูบเผาพ่อข้าวแล้วบุตรตาก็มาเกิดเลยเราเป็นดอกไม้แพงไว้เนี่ยเกิงตายาแล้วแต่นั่นฝูงสวงใส่หูข่าวบาขั้นมรณาตายบ่ยั่งจริงแท้ฝูงหมูท่าสีหูดีใจซุ่มซืนเจ็บดอกไม้สวนไม้กลัวสวง ว่อน พอดีมองเห็นต้นจำป่าทั้งสี่แล้วครับดอกกองก้อมหอมกลุ่มทั่วสวนดูงามย่อยสีสันหูบหางขาวอ่อนผินผิวเนื้อครับต่างกัน เขาก็จึงว่าจะต้านขอดอมเท่ายา คอยขอเดชดอกไม้ของเท่าทัดหูกรุณาถอนหลานขอคนดอกพ่อได้แซมเจียดเก่าวสันไปบ้านจูบส้มยาเอ้ยแต่นั่นผัวเมียเฒ่าขอว่อนว่านเหนียวเด้อครับโอ้ยอันนี้ลูกแข้งข่อยเพ่งไว้เกิงตาอันว่ามาล่าดัวจำปาทั้งสีให้บ่ได้จริงแท้ยาแพ่งหลานเอ้ยเหมือนดังดวงดอกเหมือนดังดวงใจแท้หูตาเนี่ยครับในเนตร คันหลานเด็ดนะครับดอกไม้ยาเฒ่าเที่ยวจริงก็เหมือนดังหลานจกจิ้มเอาตาทั้งคู่ไปแล้วให้บ่ได้หลานแก้วอีดูยาถอนเพิ่นว่าผงสาวใส่กะขอว่อนหลายเถื่อเรื่องแล้ว ย่ายยาเฒ่ากะหวงใบทาเดียว บาดนี้ตะวันคอยนะครับเมื่อแรงแดดกะอ่อนๆ ฝูงซ้ำใส่ก็เลยเข้าสู่เมือง น้ำเอาเรื่องทุ่นถวายนางนาฏแล้วบาดนี้มันจะเป็นเรื่อง เราตั้งแต่ต้นถึงเท่าหอดปลายแต่นั่นแล้วครับผม เทวีแก้วป่าปังคนบาปใจหยาบซาปองขานอพุทโธพอได้ยินคำเบาฝูงสาวมาเล่าเชียดทำหูมือทื่นฟาดท่วงโป้หลด อันนี้ สรพิษหายงูตอดไพ่รุ่นเด้เนาะ ควรปัดหนีห่างไกลเนี่ยครับถอยเว้น กูจะหากลแก้กุมม่านดับหมอดอ้าวเป็นต้นจำปายังบ่แล้ว หูว่าเนี่ยครับม่อนมิงเมียนครับยังฝืนตาวมาแท่นอแต่นั่นเทวีขึ้นหาองค์ผู้วนาถ บัดนี้น้องโศกเศร้านะครับในเนื้อบ่สบายคิดอยากไปเดินเล่นในสวนส้มดอกพ่อยหายสวงห่อนในเนื้อซื่นบาน ขอแต่จอมถ้ำเจ้ากรุณาพายโปรดให้น้องไปเล่นเที่ยวสวนก่อนถอนแต่นั่นไม่หนาครับเท่าใหญ่ผู้บาน ขานคำเมียตอบนางมีซาแล้วไปดีทนกันเลยย่าดวงเนตรพี่เอ๋ยอย่าให้มีเหตุห่อนถึงน้องขอบชิงพี่ถอนขอว่าเท่าก้าวแล้วครับนางนาดกับล่าลงนะครับเตือนผงสาวสั่งการโดยห่อน อาสดรพร้อมครับไพศาลจัดออก ห่างแยงสร้างครับทั้งมาใส่อ่าน บอระบวนแล้วนั่งข้านคนบาปคืนชี้สร้างเสด็จใหญ่ครับจากฟังแล้วบาทนี้นะครับ ไปหาเรื่องอีกแล้วเพื่อนนี่สร้างตั้งแต่บาปนะครับผม พ่อข้าวเท่านั้นถึงครับสวนหิมทาแล้วบาทนี้ จากจอดทาทั้งสร้างอยู่ห้อง แต่นั่นเทวีแก้วจัดสาวใส่สวงบาทนี้สูจงน้ำอาจอ้างกูนี่ด่วนไปเด้อ ไขคำให้จอมสวนเถาญาขอให้ถวายดอกไม้ของเฒ่าทีแพงนั่นเด้อ เมื่อนั่นฝูงสาวใส่ไปเปียงโดยหีบถึงยาเฒ่ากะเลเว้ากล่าวจาโอ้ยยาเอ้ยบัดนี้กันละยาแก้วเทวีองค์เอกแล้วให้มาขอยอดไม้ดอมเฒ่ายาสวนนั่งประสงค์แท้จำปาทั้งสีว่าให้เด็ดดอกไม้ไปพร้อมยื่นถวายแท้แล้วแต่นั่นแล้วอัยกาเฒ่าว่าผัวเมียก็ฮ้อนเฮงโอ้ยอันนี้ลูกญาแท้ขอเจ้าโผดผายแด้ขอจงเอาคำเมื่อกราบทูลพระองค์เจ้าอันว่ามาร่าร่นเต็มสวนมูลมากมีบ่ให้ตามเจ้าสิเลือกเอานั่นถอนเมื่อนั่นฝูงสาวไส้ครับได้ขึ้นครับเมื่อทูลตอบ นางนาไทยก็เลยกิ้วโกรธเข้มสังว่าสองเขือเถ่ามาขืนขัดอาจกูน้อง หากแม่นเป็นชีคาสวนกวางรักษาสั่งเรามาจะอ้างนะครับจำปาเป็นลูกสูจงไปเที่ยวถอนถอนต้นกลเอามานั่นเด้ออันว่าผัวเมียเฒ่าจำสวนเนี่ยครับเป็นบ่าวกูนาขานว่ามันอาจอ้างหวงไว้บ่ย่อมสูจงจับมาท่อนทั้งสองมัดผูกเด้อ ดึงแก่เล่ามาพี่หอดกูเร็วๆแต่นั่นนะครับทั้งหลายพร้อมฝูงคนก็ไปมากครับมีดและผ้าขวนพร้อมแบกไป ถึงเฮือนเฒ่าจามสวนก็เลยก้าวบอกก้าวให้เห็นแจ้งเหตุการณ์บัดนี้จอมนางใส่มาเปียงเวลหีบให้เอาต้นดอกไม้ไปครับมอบถวายขันแมนเพิ่นบอกว่าตาแย่เฒ่าทั้งสองคาดหลีกเพิ่นจักลงโทษนะเจ้าบ่มีให้นะครับขีบขี้ว่างครับอยู่แล้วเพิ่นว่าตายแล้วบัดนี้ ย่ามนั่นแล้วอัยกาเฒ่าทั้งสองเศร้าโศกโสดสดน้ำตาย่อยกะลังลงสองกับปากบ่ได้ครับมือพาเนี่ยครับผาเดียงอกตกใจเหมือนดังตกครับลงในสาง ให้ที่เว้นน้ำเจียวบาข้านแสนหอบจริงแล้วฝูงข่อยขามาเฝ้าแลนน้ำ เขาก็ไปถึงต้นจำปาทั้งสี เขาก็บ่ซาจับต้นครับเราดึง ล่างคนนี่ครับยื้อปิดเอาครับยั่งดอก ก็หากเหนียวเด้ เหนียวหยาบมันจริงแท้บ่อาจเอาได้แล้วครับเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ดึงก็บ่ได้ตัดก็บ่ขาดเขาจึงครับบายเอาผ้าได้เนี่ยมาฟันครับเฝ้าฟัง แข็งขนาดแท้เหมือนดังกับหิน หลิงดูผ้าทั้งขวนกับเป้บานครับผมก็เลยฟันบ่เขาเขาห้องงึดละอา เขาจึงหาเสียมไหลเอามาขุดก้น ก็หากแข็งขนาดแท้หินล้านกระดังเดียวเจ้าเอ้ย เบิดขบวนแล้วกราบขึ้นครับได้เป่าเอาบ่ได้เขาจึงขึ้นกราบไหว้ทูลเจ้าแม่เมือง แต่นั่นอัคคีผู้หญิงพ่านใจถอยครับจิ้วโกรธกล้าครับเสียงห่าวสั่งจ่า บัดนี้สูจงไปจับเอาอัยกาทั้งกูมาเที่ยวเฝ้าเดี๋ยวนี้ฮอดกูเด้อไปจับมันมา เมื่อนั่นฝูงส้นขาโดยเลยครับนั่งสั่งแล้วไปผูกข้องสองเถ่าหีบมา มันว่าอัยกาเถ่าทั้งสองโตสันเนียบาทนี้เขาผูกต้องตีนแล้วแก่ไป เล่าก็โอ้ยโอยห้องข้างแข็งทอดหุย ก็จึงถึงแกนไทยนั่งแก้วแม่เมืองแต่นั่นเทวีต้านเสียงแข็งจาคม กำลับให้สองเถ่าดาท่อ เขือนี่เป็นเถ่าเสียที่ศาสตร์เกิดจริงเนาะ บ่หูจักเหตุเบื้องเข็นให้ขาบข้อบ่ สังสีมา ขาดขวงกูแท้นะ กูนั่งเป็นอาจจักบ่กูจักตาขาดเมียนทั้งขานะครับส่วนตายเลยนะ เขือจงไปเอาต้นจำปามามอบกูถอนขันบ่ได้นั่งมุ่งวันนี้โอ้ยแน่นอน ข้อขาดจากข้อแท้ๆไปเอามาเพิ่นว่าเร็วๆเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า กูบ่มีให้ยั่งชี้ว่างครับสองทานจริงแล้ว กูจักให้เนี่ยครับซ้ำขาจับเมียนผูกตีนั่นแล้วแต่นั่นเลยครับสองเขือเถ่ากระทุ่นนั่งโก้มกราบ โนบครับเนื่องนิ้วว่านไหวแม่เมืองขอแต่จอมเมืองเจ้าปานี่พายโผดอดให้สมเพศขาปางนี่เทื่อเดียวอันว่าบุตรตาหน่อยจำปาทั้งสีขากะหักยิ่งลำแพงไว้เกิงตาเทนาแต่นั่นจอมนั่งเจ้าโกท่าคิ้วโกรธครับสั่งเล่าคำนั่นอยู่เรื่องนี้เด้สูจงจับสองเท่าไปตีบาดผูกเด้อเสื้อแก่เล่าเดียวนี่ยานั่นผูกไป แต่นั่นฝูงซ้ำไส้ก็จับผูกสองเขือครับ เครือไว้ตีเลือดน่องแดงเข็มสองก็จึงย่อมือไหวครับเทวีโองเอกพายผดไหวปางนี่เพิ่งบุญข้าจักไปเอาต้นจำปาทั้งสีมามอบเมียนถวายแท่ยอดนางขอให้แก้เสือข้องเสียเหือข้องพุดออกจากข้อเหี้ยมเจ้าเอ๋ยแต่นั่นเทวีใส่นะครับจำเขาแก้ปล่อย สองขาไหวล่าแล้วก็เล่าไปถึงหนห้องจำปาทั้งสี่ สองปากต้านจ้าเบาลูกตนดูล่าแก้วบุตตาทั้งสี่แพ่งเอ๋ยบัดนี้เว้นภาคห่างจำให้ห่างกันแลน้อกำหอดแล้วเคยไก่พาดภาคพ่อแม่ลำบากแท้เขาขาทุบตีลาเอ้ยเป็นเพราะว่าเทวีแก้วนางเมืองมีอาจปรารถนาอยากได้บาเท้าสี่คนแม่กระโจนใจแท้คัดขืนลึงเรานางนาดเจ้าบ่ไม่ได้โผดผายแท้แล้ว ลาเอ้ยขันบ่ย่อมให้ตามใจนางนาดเพิ่นจักอาฆาตขาเฮานี่ส่วนตายแม่แล้วเจ้าจงเอาไว้ขี้ว่าพ่อแม่พ่อให้ยังอยู่ข้างถึงเฒ่าสัวตายโอ้น้อจำปาแก้วบุตรตาเสมอเนตรเพ่งเอ้ยลูกจงมาซอยป้องปางนี่ซอยไผ่แน่ถอนลูกจงมาย่องขึ้นในมือพ่อแม่ทั้งสี่ต้นเดียวนี่ยาน่านเพื่อจักไปถวายให้นั่งข้านโตนอาจลูกบ่มาซอยแก่สองเท่าสิขาดข้อแท้แล้วเมื่อนั่นพี่น้องเอ๋ย เยาวาเรศย่อยทางครับสีกุมมานเหมือนดังมีวิญญาณครับ สวดมา มีสามายังตั้งถึงมือพ่อแม่เลยแหละครับสองก็เลยหอบอุ้มเอาได้ด่วนไปเลยถึงเท่าจองน้ำคนบาปนางจึงกำหาบให้คนกล้าผูกเอาสูจงเดาดาตั้งโฮมกันทั้งสี่ ไปลองน้ำไหลจุ่มจุ่มจมเด้อไปเอามันไปลองน้ำว่าท่านแต่นั่น นางบาปตานจาต่อสองเขือ อันว่าจำปาต้นของสวนฉันเคยปลูก บ่แม่นลูกอยู่ท้องสังเจ้าเราเพ่ง สังสีมาห่วงไว้จำปาลูกเป็นลูกจำปาเป็นลูกหากเป็นของปลูกได้สวนกว้างทุกแดนอันว่ามาราต้นในสวนทุกสิ่งหากเป็นหลวงปลูกไว้ได้แปลงสร้างใส่เมือง เขือนี่เป็นคนเฝ้านะสวนหลวงรักษาอยู่ดีท่อกูนะเส้นขาฟันเมียนวอดขี้วังสติหึง กูบ่คิดหำหูอีดูศาสตร์คนพ่าน นั่งขั้นจากโกดเข้มคำหายผัวเมียเฒ่าย่อมือกะนอบนอบครับเสียดอังเอาทั้งยันสันสายแต่นั่นนั่งกษัตริย์ต้านนะครับเตือนพ้นทุกหมู่ขึ้นชีสร้างเด้พ่ายรอมแห่ตามเยืดเยืดใหญ่ครับเพิ่นว่า ออกจากถึงแล้วบาทนี่อุทยาน นางข้านคิดนะครับซื่นส้มกะหัวหยุ่ม บาดนี้สามรถแล้วตัวเล่ากะดับหมอดตัวเวียนดับหมอดแล้วกูจักท่งอยู่ยังปางนี่สำล้านแท้แล้วเมื่อนั่นนางกะผ้าพ้นเข่านะครับดงหลวงกะเดินหลวงยืดยืดสร้างทั้งมากะเรียกว่าตาวเมื่อ ถึงห้องหอปางกะเน่าอยู่บ่ได้คิดเดือดร้อนนะครับดีเนื้อซื่นใจแท้แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้จักกล่าวถึงอัยกาเฒ่าผัวเมียทุกข์ยากก่อน ลำบากให้หาแก้วลูกตนพ่อเมื่อนางนาไทยออกจากสวนหลวง สองตาย่ายกระสูกตอนตามก้นบัดนี้บุตรตาแก้วจอมใจทั้งสีสิจักไหลลองน้ำไปข้างที่ใด สองก็จึงไปลิงเยี่ยมหิมส้นเหลียวฟอบ่เห็นในครับนอเนื้อในน้ำที่ใดแต่นั่นแล้วอัยกาเฒ่าทั้งสองกะเศร้าโศกคืดลูกน้อยเลยให้หำให้ว่าโอ้นอบุตรตาแก้วสายใจทั้งสีเจ้าสิไหลลองน้ำเหนือใต้ที่ใดเนี่ยละเด้หรือว่าจมลงพื้นมรณะมุดหมอดหรือว่าไปอยู่ข้างทางกำไฟไกลแม่ก็เสียใจแท้บุตรตาหนีจากกำภาคให้เฮาได้ห่างกันเนาะลูกเอ้ยแต่นั่นแล้วสองก็เลยตั้งอธิษฐานถึงเทพกับทั้งคุดธนาคน้ำอินพร้อมพำพมกับท่องนั้นนี่เจ้าพื้นจาตูมทุกแห่งขอให้ตามหลิงลังเยี่ยมดูน้อยซอยดูเนี่ยถอนแต่นั่นสองเขือหวายตาวาวครับเรียกว่าตามบาวอนวอน เลาะเลียบน้ำตามเมียนครับฟอหาชนละท่าหน่อยปานฝนแสนหาแล่ผุ่นพี่ทางซ้ายแล่ขวาเห็นแต่คุ้งค่าน้ำล่มตีนะครับเปื่องแกงเห็นตั้งแต่ละลอกน้ำเฟื่อนฟงฟาดหินพี่น้องเอ้ยบ่เห็นลูกเล่าแล้วบาดนี้ อันว่าผัวเมียเฒ่าครับชนท่ากะไหลลังเลือนเลือนน้ำตาย่อยทั่วแถวมีแต่ผ้ากันให้เดินไปกะตามฟังทุกยากแค้นข้าวนี่กลัวประมาณเป็นที่สงสารแท้สองคนเบ้าต่อกันแล้วโอ้นอคิดเมื่อสองเฮาเลี้ยงกุมารทั้งสีคิดเมื่อพาอ่อนหน่อยเดินเล่นเที่ยวสวนก็เมื่อกุมารเท้าตายไปค้างก่อนเกิดเป็นต้นดอกไม้กับพ่อได้ลำแยงนอเถาบัดนี้เวลาลำจำไก่พาดภาคจากเทือนั้นบ่เห็นหน้าลูกเข้าแลนอเมื่อนั่นแล้วสองกะเที่ยวหิมน้ำคุ้งค่ากะเลี้ยวฟอและบาดนี้ก็ได้เดี๋ยวหาลูกนั่นนะครับผมนะ ผมนายสีน้ำลาดอยู่ดีไม่แห้งสำบายดีสวัสดีครับ